เป็นหัวขวนไผ
เอาไหมดิอ่าดิกินก่อน
อ่า แซ่บอยู่น่ะเนาะ
หืม
แซ่บอยู่น่ะเนาะ
มาดิแซ่บต้นละเนาะ
แซ่บอยู่น่ะเนาะ
เห็นป่ะพี่น้องทางบ้านผม ครับปะ
แซ่บอยู่น่ะเนาะ
โอ้ยถือใจเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับต้อง
ของมัก
ต้องบอกว่าเพิ่นมากมากครับซอยจุครับ โอ้ยลุงแป้ง
ยัง
ลุงแป้งเฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดหยัง
อย่าดิน
เฮ็ดดิแฮ่หยังแฮ่หยัง เฮ็ดจังได๋ฮ่าน่ะ เฮ็ดจังได๋ฮ่าน่ะ ฮ่าดิ ฮ่าจังได๋ ฮ่า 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 ฮ่า
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ว้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเอาแป้งมาให้ เอาปองเล็กไปก่อนเพราะได้ไปซื้อปองไงร้านค้าเพิ่นปิดแล้วมันดึก ใส่มึงนี่ ท้าให้ พี่น้องมึงนี่
ไปผู้ชมมึง
เออท้าผสมมึงนี่
นี่
นี่ ห้ามเอาใส่ปาก
ใส่ได้
ใส่ได้ปะ
ใส่ได้
หอมปะ
หอม
ใส่แซ่บบ่แป้ง
แต่ นุ่มเอาไปยังไง
บ่ หึอยากกินอย่างอื่น
กินน้ำโคก
ใส่จุบ่
อืม
เดี๋ยวสิพาไป ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ เอาดมท้าอีกเนี่ย สวัสดีครับ มาฮอดมือซ้อนนี่ครับ ว่า สิไปตัดผมให้อยู่นี่สิตัดผมให้อยู่
เมื่อไหร่
มืออื่นก็ได้เอาทาแป้งทาแป้ง
มันบ่หนี
ผมยาวปานยังบ่มีผู้ใดตัดให้อ่ะ นี่ เมตู้ลุงแป้ง เดี๋ยวสิไปตัดให้ได้อผม บ่มีผู้ใดตัดให้เห็นบ่
ขอบคุณครับก็มีผู้ตัดให้แล้ว
บ่าวเอ๋บ่อยู่สองเดือนผมยาวแล้วนี่
แม่นอยู่
นะ
เดี๋ยวแม่ตู้ให้ไปตัดปกติผมเป็นผู้จัดการให้ เอาดมมึงนี่แป้งมันหอมบ่
หอม
ใส่ดมไหม
เนี่ยเนี่ยไปมีชอบนั่นบัด
ไปไปนอนไปพาไปเบิ่งหมองนอนนี่ไป
ไปมื้ออื่นเฮ็ด
ไอ้เขียวมั้ง
ไปมันเด็กเราไปเข้าไปเบิ่งหมองนอนนี่
สะอาดให้แน่
ไปไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปมีผู้เดียวแค่น่ะเบิดบ้าน
ฮะ
มีผู้เดียวเท่านี้ล่ะดูแลให้นะ
ไปไปติดตามได้นะครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วครับพิมพ์คำว่าทีมงานบ้านนาจะไปเห็นความเคลื่อนไหวของผมครับเดี๋ยวสิท้ายลุงแป้งน้องให้เบิ่งไปไปเบิ่งหมองนอนลุงแป้งกัน นี่ นี่คือเคล็ดลับไหมเนี่ย เคล็ดลับอ่อน แป้งอ้อมตัวอ้อมคางอ้อมแอวครับ
นี่หอดกับซักเซอร์
เพิ่นเพิ่นมากมากครับกะขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่กุ้งนางทางญี่ปุ่น พร้อมที่ฮักและติดตามแล้วก็พี่ๆอีกหลายท่านที่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับ นี่ที่นอนลุงแป้งดีไหมลุงแป้งบ่เขานอนในบ้านนี่ปกติเราแม่ตู้เฮ็ดอันห้อนห้องให้เพิ่นเล่นในบ้านนะแต่ว่าเพิ่นบ่นอนแม่นบ่
บ่นอนเนี่ย พาไปนอนหันกับบ่นอน
นั่นน่ะ นั่นน่ะ นี่บ้านลุงแป้งบ่ธรรมดาได้พี่น้องเด้อหลังบักใหญ่ เออสิเอาสิ มื้ออื่นเช้าไปหาแต่เช้า
อืม
บ่เช้ากับจักสวยๆไปสิสาหัวไป
อืม
สิไปตัดผมให้
อืม
โอเคป่ะตัดหนวดพร้อม
อืม
เอาดมให้ป้ากับลุงมึงก่อนพี่น้องมึงก่อน เทใส่มือ
ขอบคุณครับถึงตัว
ครับ
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับ
<laughs>
นี่มาแกมจ้ะน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงแป้งสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับมักบ่มักเล่นแป้งบ่
สวัสดีครับ อืม
อันนี้นะครับต้องเรียนให้พี่น้องทราบก่อนนะครับ ว่าลุงแป้งนะครับ เป็นคนที่เกิดอยู่บ้านนี้แต่ว่าสสภาพร่างกายผสมประกอบเนาะตอนนี้อายุ สี่สิบหก ปีแล้ว
สี่สิบแปดปีแล้ว
นี่คือความบกพร่องของร่างกายนะครับ
ลุง
เป็นนังสี่ตั้งแต่เกิดมานะครับ แต่ว่าผมก็สิบ่บ่เคย
ตี
บ่เคยถ่ายลง YouTube จักเทื่อ
บ่เคยตีมัน
เทื่อนี้สิเป็นเทื่อแรกที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ปกติเพิ่นก็สิมาเล่นน้ำเบาเอกอยู่บ้านครับพี่น้องครับ มาเล่นน้ำอยู่บ้านนะครับ ในช่วงที่ว่าง
พาไปกนแง่
แต่ก่อนเพิ่นสิกินฮอตทอทอไอเสียรถ เอาบัดนี้ แป้งนี่เพิ่นกินอีหลีเด้ครับ กินวันนี้ประมาณจักปีแล้วห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้ว
เล่นแป้งนะครับ เล่นแล้วก็ท้าแล้วก็กิน เอากินให้เบิ่งดิ อันนี้บ่ได้แม่นการบอกบังคับเด้อครับพี่น้องครับ มันคือวิถีชีวิตของเพิ่นอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดจังได ซิมเบิ่งดิรสชาติเบิ่งนี่
หอม
นั่น นั่นแซ่บ
เออ
นี่คือวิถีชีวิตจริง ของลุงแป้ง อันนี้ก็ผู้ใดซื้อให้
ไอเอ
<laughs>
ลุงแป้งเหรอ
ครับ ผมก็สิเป็นคนตัดผมตัดหยังให้ดูแลนะครับ กินแป้งมันบ่แซ่บ อยากกินหยัง
กินน้ำโคก
อยากกินหยัง เป็นพิเศษ
กินน้ำ กินน้ำโคกขวดไง
อยากกินซอยจุบ่
ให้กินซะโจะ
กินเป็นบ่ซอยจุ
กินเปลี่ยนมีเข่าปะ
มี เอากินแป้งแก้คาวคำหนึ่ง
กระซันเซอร์เนี่ย
เออ กินแป้งแก้คาวคำหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปซื้อซอยจุมากิน
ช่วยใส่
เออสิพาไปซื้อดอก เอากินให้เบิ่งก่อน กินหลายๆเนี่ยสะดอก กินคือเคยกินนะไหม อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายไหม เพิ่นกินมานี่นะครับ ห้าปีแล้ว แต่ว่าคนคนท่านนี้นี่สิบ่เคยบ่เคยได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ เพิ่นก็อิงอาศัยอยู่ตรงนี้ครับ ต้องเรียนให้ทราบว่าพ่อแม่พี่น้องก็มีนะครับ ทางครอบครัวก็บ่แม่นครอบครัวที่ขี้ร้ายนะครับ
เป็นตาย
ทางครอบครัวเป็นครอบครัวที่มีฐานะดีในระดับหนึ่งของหมู่บ้านครับ บ้านกำลังบักใหญ่บักโต แม่นบ่
อืม
ปะ เดี๋ยวสิมื้อนี้สิเป็นมื้อพิเศษเพราะว่าเอมาฮอดบ้านแล้วบ่ได้เจอกันโดน พิเศษสิซื้อซอยจุมาสิกินเด้อ
เออ
นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณไปยัง เอฟ ซี อยู่ทางประเทศ
ทางประเทศ
ประเทศอะไร
ฮ่องกง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
พี่
ที่
พี่กุ้งนาง
ที่กุนาง
พี่กุ้งนางสิติดตามลุงแป้งจาก TikTok
เถื่อ
ไปเดี๋ยวพาไปกินซอยจุเด้อ
อืม
ไปไปแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าดังๆเนี้ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> นะครับพี่น้องครับหลังจากที่พาเบิงวิถีชีวิตของลุงแป้งครับเมื่อนี้สักครั้งหนึ่ง อยากพากินแซ่บๆอยากว่านี่
ไอ้บอสเป็นไง อย่า
เขาเอิ้นว่า
สออิน
ซออิน
ซีน
สิ้น <laughs> อ่ะนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมถ่ายลุงแป้งลง
เออ
YouTube นะครับก่อนหน้านี้ครับผมเบาอีกทีมงานบรรณา จะเฮ็ดเรื่องราววิถีชีวิตของลุงแป้งผ่าน Facebook เนาะ
อืม
ลงผ่าน Facebook ครับแต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาเอาลง YouTube นะครับเพราะว่า YouTube เบาอีกสิถ่ายทอดวิถีชีวิตของพี่น้องทางสปป.ลาววิถีชีวิตของพี่น้องคนอีสานบ้านเฮา
อีสาน
แต่สำหรับคลิปนี้ก็เลยอยากจัดเมนูพิเศษให้ลุงแป้งสักเครื่องครั้งหนึ่งอยากให้ได้กินแนวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ
พอหอมปากหอมคอ ว่าได้ล่ะ
<laughs> พอหอมปากหอมคอ
พอได้ซื้อแป๊กเอเรือมาให้
อ๋อได้แป้งไอโอเดิมอ่ะเดี๋ยวบะ เดี๋ยวบะอีกสีซอยให้เด้อ
เออ
อ่ะ มันนี่กันโอ้ยเหนือคำโอโอ <laughs> ถึกใจวะ
ถึงใจ
ถึกใจวะ
ถึงใจ
ถึกใจไรวะ ฮะ
แม่จากมากินน้ำ
มันจากว่ากินน้ำดอก
แม่จากว่าอันเป็นยัง
อยากว่ามันดิบ มันจากสิไปน้าแล้ว
บ่บุญเฮ็ดหยังเอ้
เมื่อบุญท้ออินสินอุ้ยคำโอโอลุงแป้งเลย
อย่าให้ไผมันโขกมาบ่
เอา
ย่านเพิ่นบ่ถามเลย
ย่านมันบ่
ย่าน กลัวเพิ่นบ่ถาม
กลัววะ
กลัว
บอกกับพี่กับน้องถ่ายแน่ฝากพี่น้องติดตามแน่ขอบคุณพี่น้องที่
อีตาเด้รถตัวเอไปยังไงน่ะ
ผู้ด่าเบิ้งพี่น้องอยู่ทางบ้านผู้ใดเห็นบ่ พี่น้องเบิ้งเฮาอยู่ ฝากพี่น้องติดตามแน่ว่าดิ
ตามพี่น้องติดตามเนี่ย
ติดตามช่องไอเอน่ะช่องหยัง
ช่อง ไอ พี วี
ทีมงาน
ทีมงาน
บ้านนา
หน้า ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
นังตีเขี้ยวใช่
ตีคิวใส่ใส่
เมื่อสวยกว่าแง่บ่
ได้
เมื่อสวยพาไปก้นหนึ่ง
ป้าลุงแป้งคือตาแสบนะครับลุงแป้งครับ
ยินเนี่ยเราไปพาไปก้นหนึ่ง
เอาซิมซิมให้เบิ่งจากคำเนี่ย เอาบอกเบิ่งแก้วเบิ่งแก้วพี่น้องเฮ้ยได้แก้วอ๋อวันนั้นข้างๆเอ็นี่พี่น้องสิบ่เห็นเนี่ยยับออกไปไกลนะ
ผู้สวมที่ไปเห็น
ท่านผู้ชมสิบ่เห็น
ให้ประวันเป็นยังไง
เอาตับบ่
เอาจับอยู่ให้ประ
ตับตอนยังไงเลยเนาะ
อืมให้ประวันเป็นยังไง
เอา
ให้ประวันเป็นยังไง
อืมตอนสัมผัสเลยเนาะลุงแป้งมักบ่
อ่า
ตับเด้อนี่เด้อ
อ่า นังตีเขี้ยวใช่
เอ๊ะนะ
ผู้สวม
ขอบคุณพี่น้องในเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิป ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ให้ประวันเป็นยังไง
ต้องเรียนให้ทราบก่อนครับว่า
นุ่งยัง
ผมกับลุงแป้งเนี่ยครับจะจะไปไซกับไปเล่นน้ำกันครับช่วงเวลาว่างครับ
ลึงวะลึง
ลุงแป้งลึงไอเอป่ะ
ลึง ขนาดเห็นได้คืนลุงแป้งวะ <laughs> ตีเชื่อใช่ไหม
<laughs>
จะให้บอดมาบ้างครับเนี่ย
ให้บอดมาบ่ให้บอดไปใส่เด่น
เด็กเทพ เด็กกรุงเทพ
กรุงเทพ
คันได้บอดอยู่เป็นยังไง
ให้บอดอยู่กับไม่กินซอยจุน้ำแล้ว อ๋อจะได้คำใหญ่แท้เนาะลุงแป้ง ล้างไปมือล้างมือไปเสร็จมือก่อน จับเสร็จกระปุกมา
บอกลุงยัง
บอกลุงแป้งนั่นแหละเสร็จ
เออซื้อวันนะ ขันประวัติมาถามประวัติว่าจะได้ขันเพิ่นมา ตีไปกินข้าวน้ำน้องแป้งมาจะบอก
อืมแป้งมากินข้าวไม่เอเด้อมาตัวเนาะ
ขันไฟทำ
ประวัน
ไอ้เอบอกจะไปฮับเพิ่น
อืม
อยากไปน้ำมองทำนะ
ไปน้ำบ่
ไป
เอา มาทางเอา มามานั่งยับเข้ามาใกล้
ไม่การกินอย่างพิสูจน์กินยังเนี่ย
ดูกินเขา
น้ำเปล่าเขานอน
ล้างมือหล่อนๆ ของเขาไว้นี่แล้วเนาะ
อืม
ยับเข้ามาใกล้ ยับเข้ามาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆอ่ะหยิบเอา
ตอนตอนนี้ไปเห็น
หยิบเอาอยู่นี่เด้ โอ้ย โอ้ย
เนี่ย
นะเอา
อืม ยัง มีข้าว
เอ็นพอบิ๊กมาซอยจุหน่อยเนาะ
มาซอยจุก
มาซอยจุแล้วมาเสีย
มาซอยจุ
อ่ะพี่น้องครับคำใหญ่ๆครับมา ยินให้พี่น้องเบิ่งนะลุงแป้งหนึ่งสองสาม อืม
ยกโป้
อืมอืมครับ
อร่อย
อืมเอา
ดึงออก
อืม
เดี๋ยว
เยี่ยม
อื่นกินอีกบ่
อืม
มันอีกมัน
เราบางทีซ้ำนะ
กินเบิดแล้วไปซื้อ ซื้ออะไรแบบนี้เอง ซื้อน้ำยายบอเป็นลงบ่
อืมอืมเสียงใช่ปะ
เมื่อไร เมื่อไร
เผ็ดเด้อ
อืม
เผ็ดกินได้บ่
อะไร
เอากัดหักให้พี่น้องมึงนะ หักพริกใส่
นี่เลย ผสม
อืมทำส้มทำส้ม อืม ถึกใจ
อร่อย
ครับนี่เฮ็ดจังซี่ก่อนสิกินท่านผู้ชมครับเบิ่งอันนี้ครับโอเค อืม อืม
บ้า
ดอกเลขแม่นๆเนอะ
บ้า
อืมแล้วก็เอาตัวไหน
สามสองไอ้สักตัวเบีย สามสอง อืม
อืม
เพิ่นว่าช่อง ช่องคุณสุกบ่
แซ่บ เด็ดตับ ลุงแป้ง นั่น
อร่อย
นั่งนั่งใกล้ๆพี่น้องสิเหลียวบ่เห็น
เป็นผู้กินยัง
ให้หมกินอันให้จุเอ้าให้เพิ่นเบิ่งนำกัน
ตับ
อ้ำ
เยี่ยม
ถึกใจหลาย เน้นเน้นเนื้อบ่เน้นเขา ทำยังไงด้า
ของไอ้เอ๋เนี่ย
บ่เป็นหยังแล้วเอาเอาทีมซะทีมซ้ายมันถึงกี่ดินละ พี่แป้งครับ
ผสมบ่
อืมเอาครับมาเอาเอามาใกล้ๆกัน มาใกล้
ไอ้แมนมากินน้ำเจนเขา มันกินบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บแล้ว
พูดอ่ะ
อร่อยแล้ว
การบักพริกใช่ได้เป็นอย่างไรของแป้ง เนี่ยงามหลายสดสด
ขันไปซื้อน้ำยายบัว
ป๊าด
ขันไปซื้อน้ำยายบัวเป็น
เอาบักพริกใส่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ยบักพริกบักพริกพูดอ่ะกัดใส่ป่ะนี่ กัดใส่
อร่อย
<laughs>
อร่อย
ใจปะ
ค่ะ
ชีวิตนี่ถือว่าโชคดีไปได้กินแบบเนี้ย
โชคดี ไม่กิน
ดีใจปะ
ใจ
มีความสุขปะ
ครับถูกตอนนี้มันก็กินมาสวยเลย
ฮักไอเอปะ
ฮะ
ฮักซ้ำไหน
จำฟ้า
เห็นแรกแสดงความฮักยังไง กอดดิกอดดิกอดดิ <laughs> มีผู้ใดดูแลดีแค่เอปะ
โอ้โห
นี่ฮะ มีคนดูแลดีแค่เอปะ
แล้วคือ มันอยู่มันอยู่แล้วคือเอ
ฮักบ่
หัก
น้ำตาคือไหล ซึ้งบ่
อืมหักไอเอ
ฮักหลายบ่
หักไรหักไรข้อฟ้าบ่นะ
ฮักฟ้าฝ่าบ่
หักไร
เอ้ยดูแลมาโดนไป
อยู่แล้วมันโดด
แบบนี้แหละครับพี่น้องครับ ดูแลมาตลอดครับ ทางบ้านเพิ่งกัน
เดี๋ยวไม่ให้คนตีกัน
ฐานะดีนะครับบ่แม่นมาคนขี้ร้ายครับ แต่เนื่องด้วย ร่างกายเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังสู้คือเก่า
ถือก็
แซ่บปะ
แรก
เอาตอนนี้ไงเนี่ย เนาะ มักหลายบ่น่ะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลุงแป้ง เนาะ
ให้ไปพริก
ครับครับให้
ตอนนี้ไปให้นะ
อืมเอาใส่ หักใส่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่หักบักพริกใส่น้ำเข่าไหม จังไดอืม นี่ตับพี่ตับอืม
ครับ อร่อย
เอาอีกบ่เข่า
อืม
ป๊าดเอากินข้าวเบิดติบพุ่นได้บาดเนี่ย
อืม
เป็นหยังคือบ่ให้จกใจมือดำ
อืม
บ่ล้าง
อืม
มันสิตีข้าว
ได้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเลยกินข้าวฟางหัวใจไว้ด้วย
กินข้าวพาหัวใจ
สัตว์ไอ้ยินอยู่เป็นยังไง
ยินอยู่กับช้อยจุ้มกันน่ะ
ดูหันด้วยดิ
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่อ่ะสิป้อนเด้อ
อืม
คำหนึ่ง เด้ออ้ำ อ้ำ กัดใส่ พริกอ่ะ
อยู่หันอยู่ดิไอ้ยิน
บ่
อืม
เขาท่าลุงแป้ง
เป็นไห้ไอ้ยินไปพายยังมาซุม
ให้ของเขา
เดี๋ยวหันอยู่ดีล่ะ ไอ้ไอ้นี่ไอ้เวน
บ่
อืม
เอากินหลายๆกินหลาย
กินว่าไอ้ไปเอื้อนไผ
เอาเยี่ยม
มันมากินซ้อนยัง
ให้จุ
เมื่อนี้ไอ้เอไปบ้านสังกอบ่เมื่อ
ไปครับ
แกลุงยังไป
ให้อิบ
เมื่อไหร่
มันละ
ไปก็แพ้
ไปผู้เดียว เอาปะ
อ่า
สีป้อน
อ่า ก่อนผู้ชม
ด้วยความอบอุ่นครับด้วยความหักแพงครับอ่ะ อืม เฮ็ดให้ถามยกโป้ให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่
อืมกินงัว
ฮะ
ให้กินงัวแล้วผู้ชม
<laughs>
กินงัวตัวใหญ่บ่
อืมเป็นไง
ไม่อ่อยอยากเลย
จวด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  อืม
อร่อยน้องว่าอ้าย เดี๋ยวไอ้หัวขวนนั่นน่ะเป็นหัวขวนไผ
เอาไหมดิอ่าดิกินกัน
อ่า
<laughs>
แสบอยู่น่ะเนาะ
หืม
แสบอยู่น่ะเนาะ
มาดิแซ่บตัวละเนาะ
แสบอยู่น่ะเนาะ
ว่าพี่น้องทางบ้านผม ใช่ปะ
แสบอยู่น่ะเนาะ ใครก็ป่าห้วยหลวงกัน
อืม อืม เอาเนี่ยตับตอนเนี่ย เอาเนี่ยเอาเนี่ย
ไปกวนเมื่อใดแง่น่ะเอ้
อืม จ้อมหลายๆก็นั่น อย่าไปจ้ำหน่อย
อืมอร่อย
<laughs> ชาตินี้ตายก็บ่เสียดายแล้วติ
อืม
ได้กินแซ่บบัดนี้ติ
อืม
<laughs> จำหลายๆคุย
ตอนนี้ประกาศกินมาเนี่ย
คุยเลยเนี่ย
ไม่สวยเลย
อืม
ต่อท่า
อืม
ขาดน้ำบ่บัดนี้
อืมกินก่อนอืมเอาก่อน
เขาละไอ้กินย่างมีเอากวดยัง
เสียเงินให้ไปซื้อน้ำโค้กมากินเลย
เมื่อไร
มึงละ
แป้งบะเลยซื้อ
อืมบ่เสือ เอาเล่นนี่เอาเล่นเอาเล่นนี่เอาเล่นนี่ คุยคำยังไงเนี่ย
ยังวะเนี่ย
ไว้กันนะจวดมันตัวน่ะ เครื่องในเหรอครับ
แซ่บอยู่
เฮ็ดจังได ยกโป้ แก้วแก้ว
ทิ้งห้องจะน้องยัง
<laughs> ยิ้มไปนี่
ยิ้ม
หันมายิ้มเอาอีก กินให้เบิดเด้
อืม
จุเล่นก็ได้ อ่ะ อืมออกอาการแล้วบาดนะ ออกอาการแล้วครับ เผ็ด เผ็ดแห้งไหลาย
เลยสะเอะ ไม่แห่ไปคือด่าง เนาะ
อืมกินข้าวก่อน
ไอ้ไปก็ให้ไปสังกร
เอาพูดเดี๋ยว
ตู้ตีนได้ไปปะ
บัว
เนาะ
มาถึงน้ำ
มันสิโดดเนาะ
เดี๋ยวดู
ให้ถ่ายอยู่ใส่ไม่ได้ ไปซื้อน้ำจุดจักพร้อมบ่เนี่ย ไปนี่ถามจุดจักว่าจังไหนเอ้ ไปนี่ไอ้ที่ถามพระจักว่าจังไหน
แซ่บบ่เนี่ย ฮ่าเผ็ด
หรือแค่จุดจักมากินเขาจุดตีพร้อมบ่
อืม เอาสิป้อนนะ ป้อนป้อน เผ็ด เผ็ดบักพริกหน่วยน่ะตัวตีคือบ่เผ็ด เผ็ดบ่ อืม อ่า อ่า ไอ้อิ่มละ
บ่
ตัวตีพามันอิ่มก็กินเห็นเบ็ดเด้อ
อืม
เอากิน
ที่มันสมอยาก
สมอยาก
ใครคุณถามหาเจ้าตีเห็นยังไง
เอาร้อยปะ
อร่อย
เอาเอาเอาลงร้อยสดปะ
ผมก็
เอาลงโคเลเซนนี่แล้วสดปะ เนาะเอาลงร้อยได้ปะ
อืมฮะ
นี่เนาะ
อืม
ที่แซ่บ เอ้ว่า
มันกลัวเป็นอย่างเออ
มันมาแซ่บ เอา
จำใจชอบ
เดี๋ยวขอ
ยังไงเนี่ย
อ่า ขออนุญาตถ่ายพี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ นี่ เอากินให้พี่น้องเอาขึ้นมากินทั้งพี่ เอา จุคำตัวตัวให้เบิ่งหน่อยเด้อ นี่ซอยจุ
ไอการพิสูจน์กินเนี่ยบ่
เอา เป็นไง
รสชาติ
รสชาติเป็นไง
แซ่บ
กินเล่นกินเล่นเลยก็ได้ครับ อืม เอาคือลึดคือบ่ยำ
นะ
ลึดเลยบ่
อืม
ใส่ลึดไหมดิ บ่คาคอบ่
ไปหาของเราเลย
เอาซ้อนสดเอา เอาซ้อนสดอัน
ตอนนี้เอาไปเฮ็ดหยัง
ตอนนี้เอาไว้ ให้ห่อให้ลุงแป้งไปก้อยมือสวยเด้อ
อืม ไอ้คุณเฮ็ดหยัง
อืมเอาห่อไปเอา กินเบิด
แม่คุณที่ถามมาจ้ะนะ ยินมาเบิด
อ้ำ
อืม
อะไร รสชาติเป็นไง
ครับ
แซ่บ
ครับอีหลี
แซ่บอีหลี อวยพรให้พี่น้องหน่อยเด้อผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งให้ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงอวยพรให้เพิ่นหน่อยเด้อ
ขอถูก
หักบักพริกใส่ให้เบิ่งก่อนเด้อ เอา หักใส่คำเข่าให้เบิ่งก่อนใส่ยังไง โอ้ยถือใจเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับต้อง
ของมัก
ต้องบอกว่าเพิ่นมากมากครับซอยจุครับ ลุงแป้งนี่อายุสี่สิบหกปีแล้วครับ
อืม
ก่อนแม่เบาเออีกครับ ก่อนหน้านี้ครับ ตั้งแต่เกิดมาเนาะลุงแป้งเนาะ ไอ้ ลุงแป้งผู้เฒ่าผู้แก่ว่าให้ฟังนะครับว่าแต่สมัยตะกี้เป็นไข้ป่าเนาะ ไข้ป่าแล้วก็ซักนะครับซักแล้วแต่สมัยแต่ก่อนถ้าบ่มียารักษานี่คือผู้ใดดวงบ่มีบุญญาวาสนาบ่มีคือตายเนาะอันตั้งแต่ไข้มาลาเรียแต่เก่าเนาะลุงแป้งเนาะ
อืม
แต่ลุงแป้งเทวดามาเดินดินเทวดาส่งมานะครับ เพิ่นกะเป็นไข้ป่านะครับซักนะครับแต่ว่าลุงแป้งเหลือหลอดมาแล้วก็ลุงแป้งก็ได้ผิดเพี้ยนทั้งร่างกายนี่คือพ่อตาครับไม่ไงบ่สู้ฟัง นะครับแต่บ่เป็นหยังนะครับลุงแป้งยังสู้เนาะพี่น้องเนาะสู้ไปนะครับ พี่ลุงแป้งสิหาย่างเที่ยวเลาะเขตพื้นที่อำเภอกุดจับนี่สิย่างไปเรื่อยๆลุงแป้งสิว่าเป็นพิษเป็นภัยกับภัย เด็กน้อยก็สิฮักนะครับ
หักลุงแป้ง
อืม
ปะปังหัก
ครับ ไอ้ฮักบ่มันนะ
หัก
ฮัก
ก็ไปใกล้พญาบันโคกเลยเว้ยเลย
เอากินนั้นเบิดก่อน เอาอีกบ่พออีกบ่ พอแล้ว
บ่พอละ
กัดบักพริกใส่ในสะดก เพิ่นมักมักมักบักพริกนะครับ คุยเนื้อใส่น้ำ มาคัก สิกินแป้งน้ำก้นบ่บ่เนี่ย กินอันนี้เสร็จแล้วสิกินแป้งแก้ข้าวบ่
อืม
บ่กิน
อืม
นี่แหละครับพี่น้องครับคือบรรยากาศนะครับ อบอุ่นอยู่ทุ่งนาครับ นี่คือเถียงนาครับ สัญลักษณ์ของทีมงานบ้านนาครับโลโก้พี่น้องเห็นนี่แหละครับคือเถียงนาเถียงนี้แหละครับ คือเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของทีมงานบ้านนานะครับก็อยู่ห่างบ่ไกลบ้านนะครับ
พ่อกระต่ายใจหล่นแล้วว่าที่
ฮะ
ป้าเรื่อง
พ่อกระต่ายได้โดนแล้ว บ่
อืม
พ่อเป็นหยัง
มะเร็ง
บ่สบาย ตัวตีกะ แป้งพ่อเบากับเบาเด้อบัดนี้เด้อ
อืมให้เลิก
ที่ ที่ที่ให้กินนะให้กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งซื่อๆเพราะว่าเพิ่นบ่เข้าใจ ว่าลุงแป้งกินจังไดเนาะกินแป้งนะ ความจริงอ่ะเพิ่นกินแล้วเพิ่นสิมักท้ามักดมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาพี่น้องไป
บุญบ้านเนี่ย
ไปเปิดบ้านเพิ่นไปเบิ่งบ้านเพิ่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ มาขอบคุณพี่น้องในเด้อ นะครับผมบาอีทีมงานบ้านนาอ่ะหันมาเบิ่งพี่พี่ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับสุหมองสุบอล
บอกบอก
ที่ โอ้ยเป็ด <laughs> ที่ติดตามเบ้าเอมาตั้งแต่ต้นนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ท้ายลุงแป้งลงให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับสำหรับคลิปนี้
บอกว่าพี่
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดีครับสบายดีครับเอาอวยพรให้พี่น้องในเด้อ
ไม่กินก้อยยัง
ขอพี่น้อง จง
คงเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเอาขอบคุณสวัสดีครับอวยพร ส่งท้าย สามตัวเด็ดๆให้พี่ให้น้องเขาแน่ตัวไหนครับ
ครับสอ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาธุเด้อให้ได้เป็นลุงแป้งนะ
สาธุเด้อได้เป็นลุงแป้ง
เบื้องกล้องนะพี่ หนึ่งสองสามสาธุเด้อ
สาธุเด้อ
ให้ได้เป็นลุงแป้ง
ได้เป็นลุงแป้ง
สวัสดีครับสบายดีครับ
ต้องจูบพร้อม
ช่องจุ่มในเด้อ